ปาติโถมาครับพี่น้องนี่เอาแบบห่อนๆเลยครับนี่ มาเบิ้งนี่เอาเป็นโตเป็นค่ำเลยครับนี่เอา นี่หนวดสวยๆเนาะ
ชำๆ
เดี๋ยว่ ขั้นแรกก็ต้องเป่าก่อน <laughs> เดี๋ยวห่อนเลยมันที่ห่อนลวกปากเนาะ นี่จุ่มเข้าไป ตะกล้องมาเบิ่งไกลๆนี่ นี่ครับนี่ มาครับ ตัวนี้นี่ลองทองทั้งคำเลยครับผม มาครับพี่น้องมื้อนี้เฮามาอยากปลาหมึกครับ คิดอยาก เมนูปลาหมึกเด้อ มาเลย บ่รอสะเสียเวลานำเลยครับพี่น้อง มา นี่ นี่เฮาก็มาลาดครับพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้คือบ่ต้องผสมหยังหลายครับตัวนี้นะ คือซอสใส่อันนี้ก็โอเคแล้ว ไป ไปเลยครับพี่น้องนี่มาพี่อีกตัวหนึง กล่องเฮาไป เอาหวานๆเลยครับนี่ นำเข้าไป เอ้ย ของแท้ครับนี่ เข้าไป มาทานนี่เลยครับนี่พี่น้อง <coughs> นี่เลยครับนี่ จุ่มลงเลย นี่ง่ายๆ จุ่มลงไปสักพักหนึ่ง มีความเหลืองหน่อยเนาะครับเนาะมันติดเหลือง เป็นเตาผู้ดีบ่ เนาะ
อือ
สุดยอดจังหวะ ไฟกำลังพอดีเลยไฟเนาะ
อืม
มาทานขนาดเลย ระวังล่อเอากลับมาเฮ็ดใส่น้ำจิ้ม มะนาวใส่น้ำจิ้มครับ นี่ จัดหนักๆจัดเต็มๆนี่เข้าไปเลย ว้าว เลยครับนี่ น้ำจิ้มสามรสนะครับนี่น้ำจิ้มสามรสเผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับ ครับนี่ครับ เบ้อ เหลืองเลยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ตัวนี้น้ำอีกครับนี่ นี่ตัวนี้ไก่แล้วไก่ได้แล้ว สุดยอด มาครับมาเนี่ยห้องกันเรียบร้อยแล้วครับเฮาสิลองมา นำให้เบิ่งครับพี่น้อง มา บ่ต้องแห้งหลายครับ เออครับ ว้าว ฟุบนี่ เอานี่หน่อย บ่ต้องอันนี้แห้งครับนี่เอาแค่แบบว่า ปึ๊บ อุ้ย ห่อนนี่ นี่ แล้วมีบริสื่อไข่มาใส่น้ำนะครับเนาะ มันก็จะประมาณนี้แหละครับ สุดยอดครับ ยอดครับสุดยอด เมนูเด็ดใครก็ทำได้ครับนี่เด้อพี่น้องเอ้ยครับมีเวลานะครับทุกคน นี่ ใส่เข้าไป นี่ ใส่เข้าไป เฮ้ยเนาะ สุดยอด ครับ สุดยอดเลยครับ คักเกิน หนวดเนาะ เข้าไปเลยครับพี่น้องเอ้ยนี่ ปึ๊บ แล้วครับ ราดน้ำจิ้มเลยนะครับเด้อพี่น้องราดน้ำจิ้มเลย น้ำจิ้มนี่ทำเองเด้อครับเด้อ เอ้ยมักเผ็ดใส่หลายครับพี่น้อง มาบัดนี้เฮาก็สิมาลองชิมเบิ่งก่อนครับ นี่ระหว่างรอตัวนี้ นี่ระหว่างเฮารอตัวนี้เฮาก็สิมาลองชิมตัวนี้ที่เฮาย่างมาแล้ว มาเลยครับพี่น้องมา เข้าปากครับพี่น้อง ปะ สุดยอดเลยครับนี่ กับแกล้มชั้นดีเลยครับนี่ ปาดเอาหนวดบ้างแน่ส่วน ปาด คักคัก หาหม่องติบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราถามมาชิมตัวนี้อีกรอบนึงครับ รอตัวนี้สุกก่อนครับพี่น้อง ตัวนี้ใกล้แล้วครับ ปาดติโถมาครับพี่น้องนี่เอาแบบฮ้อนๆเลยครับนี่ มาเบิ่งนี่เอาเป็นโตเป็นคำเลยครับนี่เอา นี่หนวดสวยๆเนาะ
เดี๋ยว
ขั้นแรกก็ต้องเป่าก่อน <laughs> เดี๋ยวฮ้อนเลย มันสิฮ้อนลวกปากเนาะ นี่ จุ่มเข้าไป ตากล้องมาเบิ่งไกลๆนี่ นี่ครับนี่ มาครับ ตัวนี้นี่ ลองท้องทั้งคำเลยครับผม กรอบแฮงครับ สุดยอดเลย เอาอีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่ง มา สุดยอดแบบนี้ โชว์กล้องสักหน่อย แล้วก็ขยำอีกทีนึง แล้วก็นำเลยครับพี่น้อง ปลาก็แซ่บก็แซ่บ อย่าลืมนะครับพี่น้อง ผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วอยากแล้วก็ลองไปจัดเลยครับนี่ แซ่บๆนัวๆเลยครับพี่น้องเอ้ย มา สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับผม